ซ่งทะเดิ่งประเพณีแห่ฉัตรรับพระพุทธองค์ของชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี แต่ละหมู่บ้านจะมีประเพณีในภาษากะเหรี่ยงที่เรียกว่าซ่งทะเดิ่งหรือชุมชนกะเหรี่ยงบางแห่ง ชาวบ้านแปลงเรียกแบบไทยๆว่าแห่ฉัตรรับพระพุทธองค์ หรือแห่พุ่มดอกไม้ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ ด้วยชาวกะเหรี่ยงพุทธจะมีความเชื่อว่าวันออกพรรษานั้น พระพุทธเจ้า พระอินทร์และเทวดาจะเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาเปิดโลกทั้งสามคือสวรรค์โลกมนุษย์และบาดาล จึงเป็นวันที่มนุษย์เทวดา ตลอดจนวิญญาณทั้งหลายในนรก จะได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมะของพระพุทธองค์ ชาวกะเหรี่ยงจึงมีพิธีแห่ฉัตรเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้า พระอินทร์และเทวดาทั้งหลาย ประเพณีแห่ฉัตรนี้ ชาวกะเหรี่ยงพุทธถือเป็นโอกาสที่จะได้ขอขมาต่อพระพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองได้ละเมิดศีลและข้อห้ามต่างๆ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมา ถือเป็นการชำระจิตใจให้ผ่องใสเพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้า